นี่ก็เป็นแผลติดเชื้อยังบ่มียารักษาอยู่ สาธุ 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 โอ้
เอ้ย อันนี้อยากพูดอีก
เดี๋ยว อ้าว สาธุ ได้ครับ คุณน้ำเน ติดตามทางยูทูบเด้อ ยูทูบวัดป่าเมืองเก่า มียูทูบนำเขาอยู่ แต่ยูทูบมีคนติดตามหลาย ตั้ง 100 คน เฟซบุ๊กกับวัดป่าเมืองเก่าคือกัน อยู่ในป่าจะใครไปมาพอ คือป้ายไว้ เพราะว่าป้ายกฐินแล้วเอาออกเด้อ เผื่อเจ้าขับรถผ่านมา ว่าจะได้นึกว่าพระที่อยู่ข้างในมั้ง
สร้างมาโดนแล้ววะคะนี่
เป็นวัดตั้งแต่ปี 59 เลย ปี 59 แต่ว่าส่งลูกศิษย์มาอยู่ก่อนอีก 5 ปี ตั้งแต่ปี 52 แต่ว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียว อาตมาก็เลยตามมาทีหลังมาบูรณะเอาปี 58 เริ่มสร้างวัดก็เลยเป็นวัดปี 59 ทีนี้ก็สิหนักแน่ตรงที่ว่ามีลูกเณรอยู่นำหลาย มีโยมเห็นเต็มหมดเลย เรียนหนังสือมัธยม ม.1 ถึง ม.6 อยู่วัดหลวงพ่อโทน วัดแจ้ง วัดจันทคาม วัดไอ้พญาท้าวเวสองค์ใหญ่หั่นน่ะ แต่ค่าใช้จ่ายหลายแน่เลยล่ะ น้ำมันรถเดือนหนึ่งก็ตกเป็นหมื่น ไปกลับ ไปกลับ เพราะว่าบ่ได้ไปพักอยู่
ไปทุกวัน
ไปทุกวัน เสาร์ศุกร์ถึงจันทร์ถึงศุกร์ หยุดเสาร์อาทิตย์ นักธรรมอาตมาก็สอนอยู่นี่ นักธรรมบาลีสอนอยู่นี่ แต่ว่ากระดานนะ กระดานตัวนี้ กระดานไวท์บอร์ด แต่ก่อนตอนนี้ก็สอบแล้วเลยปิด แต่ก่อนสอนนักธรรมมัน สอนเสร็จแล้วก็เก็บทำวัตรต่อ เสร็จแล้วก็จัดที่ฉันศาลาเดียวนี่ ก็เลยมีความตั้งใจว่าอยากสร้างศาลาใหญ่ ออกไปทางคุณที่ผมใหม่นะ ว่าจะมีบุญวาสนาบ่ ว่าฝากบุญกุศลนำแน่ หลังปีใหม่วันที่ 7 มกรา ตั้งต้นผ้าป่ากองน้อยนะ จดเบอร์โทรอาตมาไว้กัน เพื่อฝากบุญฝากกุศล พึ่งพาบารมี ก็บ่ค่อยมีโอกาสได้เข้าไปข้างใน คันรถ บางเทื่อก็รถก็บ่ว่าง เมื่อรถคันเดียว ดึงไปนั่นดึงไปนี่ เดี๋ยวนี้ไปบิณฑบาตก็เลยต้องให้ไปเครื่องนึง ไปหมดบ่ได้ แต่ก่อนมันมีรถของที่บาทเขามาให้รับใช้บริการอยู่คันหนึ่ง เขาลากลับบ้าน
อาจารย์คะ ที่แบบเห็นข้าวแบบในบาตรมีน้อยเดียวพอฉันไหมคะ
อาตมาต้องหุงนี่แหละ สิ่งที่พระเจ้าค้นเหตุอยากให้อยากที่ขอก็คือหนึ่งจตุปัจจัยที่จะทำพวกมาไอ้สบู่ยาสีแขวมาม่าปลากระป๋องพวกมันข้าวต้มข้าวสารอาหารแห้งพวกนี้
เอาสลากเนาะ
ย่ามฝนตกบ่มี ไปบิณฑบาตรถไปว่าได้ก็ต้องเรียนซุมื้อนี้คันเอาแต่เขาบิณฑบาตมาบ่พอกิน คือพระเณรพ่อฉันอยู่แต่ว่ามา อย่างที่พระเจ้าเห็นแซ่แซ่เขาคนมา
หนูเห็นอยู่ตอนเช้าถามนี้ว่า
ก็เป็นภาระอยู่ทั้งรวมทั้งหมาทั้งแมวทั้งคนทั้งพระทั้งเณรอยู่นี่ตกร้อยกว่าชีวิต
พอฉันไม่เน้น
อาตมาสิไปสายที่นี่ก็ต้อง มาเลยคิดต้องว่างเลยพระเณรอยู่ชั้นใดหมาแมวเด็ก ไผเฟิงไผแย่งแต่พ่อว่าอาหารการกินต้องคิดเฉลี่ยหลายอย่าง เพราะว่าหนึ่งเขาอยู่ไกลอยู่ไกลจากบ้านจากทุ่งจากทุ่งปฏิมาที่ผมมีรถก็บ้างบ่ได้ผมเห็นไปบิณฑบาตก็ บางคนก็ใส่บาตรอยู่เมื่อปีก็บ่เคยตามมาเบิ่งแค่เทื่อนี้
หนูเคยมาครั้งนึงแต่มาไม่ถึงวัดมาไม่ถึง
ใครในเราสนุนดีแล้ว
มา มาตอนนั้นเอาก๋วยเตี๋ยวไก่มาถวายมีเลยมาไม่ถึง
ถ้ามาชุดก่อนๆนั่นถ้ามากลางพรรษาได้เข็นรถ ไปเรียนหนังสือรถติดที่หันได้เข็น นิดหน่อยไปถึงโรงเรียนว่าอ้าวทำไมไปเล่นน้ำเล่นโคลนมาที่ไหนมา ก็ได้เล่นแล้วได้เล่นกับรถนี่ รถมันติดมันพอดีแต่ใครเนี่ยมันไม่เห็นไหนก็ชื่นใจในอยู่ ก็ฝากไปนั่นเลยเด้อ มาซอยเบิ่งเมื่อวานนี้เขาออกกันมาเรียกเขามันไกลนิดหน่อย ปกติฉันมือเดียวกัน ฉันเขาได้บาทนะ ยงว่าผมฉันสองมือนิดหน่อยบ่หิวหิวแต่เสียกันไหนล่ะบ่มีใครมาเลี้ยงในกันอยากฉันที่จะได้มาเลี้ยง ได้อยู่ในป่ากระถิ่น ไปยังฉันมือเดียวเราจะเลยเป็นภาระของคนเอาตอนแรกอะฉันนำมาหน้าเอา ก็ฝากพระเจ้าซอยเลี้ยงลูกหลานเนี่ยมาผู้เดียวเด้อเหนื่อย เพราะว่าเด็กหน่อยนิดหน่อยก็ส่วนมากก็มาจากต่างถิ่นเนาะจากต่างจังหวัดจากสกลนคร ศรีสะเกษอุบล นครพนมจาก ขอนแก่น ในบางปีก็จะมีเด็กปทุมเฮาเด็กปลาจีนสักแก้วที่อยู่เขาเรียนจบก็สึกไป เธอก็ย้ายไป ที่ภาคเที่ยวไซก็ยังต้องก่อต้องสร้างหลายอย่างอยู่ ก็ฝากบุญน้ำนี้ ส่งเสริมการศึกษาลูกหลาน ให้เป็นได้เรียนหนังสือ นักธรรมบาลีอาตมาสอนเองอยู่วัด ส่วนม.1 ถึงม.6 ไปเรียนอยู่นอกวัด ไปบนขาทางฝ่ายโลกฝ่ายธรรมตามกฎกระทรวงที่เขาบังคับไว้ ตั้งใจรับพรเด้อขอให้มีความสุขความเจริญและความสังยืนสุขมีวิชัยขอให้ร่างขอให้ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปอย่างสมบูรณ์คือข้าวปลาหน้าน้ำตลอดไปเด้อเจ้ามีสุขมีชัย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลังเอาให้ทำให้รวยสู้สุขคนเด้อ การบ้านก็อาทิตย์หน้าแวะมาเอา บ้านจักรจันทร์ บ้านจักรจันทร์บ้าน ดอกข้อง บ้านขมาค้าขายเมตตามหานิยม ของธรรมชาติ เคยเห็นบ่ว่านจักรจันทร์
ไม่เคย
เคยยินซื้อ
ค่ะ
นั่นแหละ
ว่านดอกทอง
เอาบ้านดอกทองมีหลายอยู่
โอ้ย
เอาเขาไปใส่ในทางบ่ดีมันก็บ่ดีเลย
ใช่ไหม
แต่เขาเอาไปใส่ทำมาค้าขาย มันจะไปใส่ในทางที่บ่งาม คนโบราณเขาจะไว้ปลูกบ้านนี่ไว้ในบ้านนี่
พี่ตื่น เหนื่อยมาก
บ้านดอกทองซื่อๆบ่เป็นตาสร้างดอกที่จะตื่นเข้ามาอีเข้าไปข้างใน แสลงใจแล้ว เป็นของดีตัวของโบราณเป็นบ้านเก่าแก่เขาไว้ใส่ค้าไว้ขาย ไปเจรจาท่าที่พูดคุยสนทนาการค้าการขายการติดต่อประสบผลสำเร็จ
อยากได้แต่ว่านจักรจันทร์นี่แหละค่ะ
นั่นแหละมาเอา เดี๋ยวสิบรรจุไว้ให้ อันนี้มาจากฟังเล่า
อ๋อ
ร้อยวันพันปีมันจะสิ เนื้อโตมันคือจักรจันทร์แต่มันมี ดอกมีหยังมันเกิดได้ราก ผู้บ่ฮู้มันเรียกว่าเฮาเอาจักรจันทร์มาทรมานมาทอดเขาบอกว่า มันบ่แม่นได้แกะเงี้ยเข้าไปข้างในมันเป็นแป้ง ของดีหายากคันบูชาดีทำพิธีถูกต้องเพิ่นห้องยังคือจักรจันทร์โอ้ยมันห้องได้จังซี่ผู้เจ้าอยากได้หยังเอา อาจจะนิยมจักรจันทร์ที่ยังเฮาได้ยินเสียงจักรจันทร์มันห้องอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นห้องแห้งปานใดเฮาบ่ได้บ่นว่ามันบ่หูเด้ ฟังเพลินนอนหลับสบายสังเกตเบิ่ง คนใดว่านี่ไปแล้วเฮ็ดพิธีถูกต้องแล้ว เว้าดีเว้าม่วนเว้าได้หมดมื้อหมดเว้นคนบ่เบื่อบ่หน่ายยิ่งกับการค้าการขายการเจรจามาที่ขยันเว้าขยันได้ขยันว่า นี่คืออานิสงส์ของจักรจันทร์
อาจารย์เหลือไว้ให้หนูสักอันนะคะ
ไปแวะเอาเดี๋ยวจดเบอร์อาจารย์ไว้เดี๋ยวไปจดกับโทรเข้ามามันสิมีไลน์คือมันสิมีไลน์เด้ง จะได้มีหยังก็ได้คุยกันทางไลน์อยู่ใกล้ๆกันนะบ่มีเบอร์อยากนอนจักคน มึงถือว่ามีน้ำฉันนี่ห่วยได้ขับรถไปหาเส้นนั้นข้างใน คือจะเป็นต้นชาติเป็นยัง ได้แค่นี้ได้โยมเสียงเรา ภาวนาไว้ว่าขาดเลยให้อาจารย์มาเอาก่อนได้ แต่สัญญาเย่อยู่นะอาตมา เอา087 972 9975 เขียนเลยว่าวัดป่าเมืองเก่า พิมพ์ชื่ออาตมาก็ได้ พระมหารังสรรค์ ทองบางเด้อ ว่ามหารังสรรค์ สัญญโม
087
972
9975
087
972 9975
75
พิมพ์เข้าไปแล้วโทรเข้าเบอร์อาตมานำแน่ เบอร์อาตมาสิได้มีโยม ชื่อโยมนำ แล้วก็ถ้าหมู่เจ้าเล่นไลน์มันสิได้เด้งขึ้น ก็สิได้อัดเป็นหมู่ไว้ เบอร์นี่นะ โทรไป
อันนี้รู้โทรเข้าค่ะ
โทรเข้าเบอร์อาตมาเนาะ ค่ะ นั่นล่ะ เดี๋ยวมันสิโทรอยู่หั่นล่ะ
หนูกดผิด หนูโทรแล้วจะวางไปกดผิด
เอาพอแล้วล่ะ ถ่าย